สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องที่ชื่นชอบและรักในการต่อนกเขา ทุกทุกท่านครับ มื้อนี้ทางช่องคนเลาะป่าครับมา แนะนำกรงสวยๆงามๆแล้วก็ ทน ต่อการใช้งานเนาะครับเนาะครับซื้อไปเที่ยนึงครับบ่ผิดหวังครับใช้ได้โดนครับ เพราะว่า กรงที่ผมสิเอามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับสิเป็นกรงเฮ็ดมาจากไอ้เหล็ก ล้อรถครับนี่ครับ นี่ครับ กรงตัวนี้ครับซี่ลวดครับเป็นลวด แบบ เฮ็ดมาจากลวดล้อรถเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับซี่ตัวนี้ครับ ครับแล้วก็ขอบ ครับเป็นขอบไว้ครับพี่น้อง ขอบไว้ ครับ ขอบไว้แล้วก็ มีการถักเชือก ครับนี่ครับสวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ อันนี้สองกรงนี่ครับอาจจะเป็นทรงเดียวกันนะครับแต่ว่ามีอยู่สองทรงครับพี่น้องเดี๋ยวผมเสียวขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับ นี่ครับ สวยทนทานครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ ผมก็ว่าโอเคครับพี่น้อง กรงนี้ครับราคาก็บ่ แพงเนาะครับเนาะครับ ก็พี่น้องท่านใดสนใจครับก็กรงใบหนึ่งนี่ครับก็ประมาณ5แดงครับพี่น้อง5ใบแดงครับราคานี่ครับบ่รวมส่งนะครับเนาะ ครับใครสนใจอยากได้ครับ เดี๋ยวผมจะถิ่ม เบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับเนาะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจโทรหาช่างเพิ่นเลยครับ ครับนี่ครับกรงแบบนี้ครับถักเชือกอันนี้เป็นหัวนี่ครับถักเชือกเนาะครับเนาะอันนี้ก็ฐานกับถักเชือก นี่ครับ ก็สวยงามในระดับหนึ่งอะครับพี่น้อง ครับ เพื่อเป็นแนวทางครับให้ อาจารย์ทุกๆท่านแล้วก็ผู้ใดกำลังมองหากรงอยู่นะครับเนาะ ครับนี่ครับกรงงามๆครับใบแดงครับบ่รวมส่งครับพี่น้อง ครับนี่ก็ผมก็ได้อุดหนุนอาจารย์เพิ่นมา2ใบครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ก็สิอุดหนุนเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องเพราะว่ากรงมีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับเนาะ ครับ อีกอย่างหนึงก็เป็นหวาย ครับ หวายนี่ครับทาสี นี่ครับ นะครับ ผมจะเบิ่งไกลๆนะครับเนาะ นะครับก้น ปึ๊บ ความกว้างน่าสิอยู่ประมาณ จะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เกือบศอกครับ ประมาณจักเส้นนะผมก็บ่ได้วัดเบิ่งเนาะครับเนาะครับนี่ครับความกว้างครับ นี่ครับ ความกว้างของกรงนะครับเนาะครับนี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เนี่ยครับ ก็พอดีครับผมว่าพอดี ว่าผมก็ คุณนุ่นอาจารย์เพิ่นมา ก็หลายก็ 2-3 ใบครับ นี่ครับ ต่อกันเป๊ะครับ นี่ครับกว้างดีครับ ลวดแข็งแรงทนทาน ครับแล้วก็สวยงามเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าใครสนใจครับ ติดต่อได้ครับเดี๋ยวเบอร์โทรด้านล่างนะครับพี่น้อง ครับเพื่ออาจารย์ท่านใดเห็นคลิปนี้ครับก็ เพื่ออยากมักเพื่อชอบนะครับเนาะติดต่อได้ครับ ครับมื้อนี้ครับก็ ผมก็บ่มีหยังหลายครับผมก็มารีวิวกรงให้เบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยว รอชมคลิปหน้าครับพี่น้องว่าสิเอาหยังมารีวิวอีกแน่เนาะครับเนาะครับมีกรงก็รีวิวกรงนะครับพี่น้องครับไปต้อนนกก็ ถ่าย เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะครับเนาะครับอาจมันสิบ่ดีปานใดผมก็สิคอยปรับปรุงเอาครับครับสำหรับมื้อนี้ครับอาจารย์ท่านใดเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะครับ ผมก็ขอฝากไว้นำแน่ครับช่องคนเลาะป่า Channel ครับกันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นำแน่เนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมขอ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ